เบลเลอร์เหรอครับโอ้ยใครได้เบลเลอร์ไปนี่แย่เลยนะครับเนี่ย <coughs>
อันนี้รันเบลเลอร์เลย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งต้องแชร์จออีกข่วย โทษครับขอโทษครับ ไอ้เชี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
อ้วนโอเวอร์ว่ะ
มันสี่สิบสี่สิบหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
โตเลนโตอ่ะทูเลโตทูเลโต ทูเลโตย่อมาจากแก๊งอะไรวะ พี่ตาครับถามจริงจังนะพันห้าได้ใบลิสตาร์เลยไหมครับ มันไม่น่าได้หรอกน้อง โหลครับ ฮัลโหลน้อง โหลครับ
ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม
ได้ได้ยินครับได้ยินว่าว่า
มันมันมันต้องไปทำอะไรบ้างไหมพี่
อะไรนะครับ
ไปเปลี่ยนชุดเหรอไอไอจับฉลากจับฉลากอะพี่
ใช่ใช่ไปเปลี่ยนชุดมามันมีของชุด เจ เค ไม่รู้เขาลงหรือเปล่าลงน่าจะลงมั้ง เพราะว่า
ลงพี่ตอนเนี่ยชุด เจ เค ไม่เหรอเนี่ยเขาลงเนี่ย
เวทมาเวทมา ไหน
เนี่ยชุด เจ เค
เลขเลขอะไรครับเอาที่ผมก็ได้
เจ็ดเก้าเก้าครับเจ็ดเก้าเก้า ขอบคุณครับ
ครับ
พี่ตอนพี่ตอน แล้วแล้วหลุยจะมาจับฉลากไหมเนี่ย
ไอ้ไอ้หลุยเหรอ
เออ
ไอ้หลุยไม่รู้อ่ะไอ้หลุยมาจับหรือเปล่าอ่ะมันอยู่ เอ็กซ์ ดี ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้หลุยมาจับได้ไหมวะ ตัวแหวนเมืองเลยตัวนี้ คิดถึงหลุย
โอ้พี่ครับพี่ต่อพี่ เมื่อมันมีสาวมาหาพี่ด้วยครับ
เมื่อวานเหรอ
ใช่ครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเซมีมั้งครับพี่
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเซมิมั้งครับ
เซมิคือใครอ่ะ
เอ็ม สี่ เซมิเหรอ
ไม่ใช่มันชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
อุ้ยดุกยะ
มันมีด้วยเหรอวะเซมิ
เอ็ม จี หรือเปล่า
แต่ไม่รู้เดมี่หรือสักอย่างเซมอะไรมิมี่สักมิ
เดมี่
ใช่ครับ
อ้ำเด็ก
เขาบอกเขารอเป็นเมียพี่อยู่อ่ะ
อยากโดนแย่งสีสูตรเฉย
อ๋อเดมี่ใช่เหรอเขามากี่โมงอ่ะ
ประมาณมืดๆมั้งครับพี่ผมจำเวลาไม่ได้อะเขาบอกเขาแบบเขาอยากเขาแบบ
ไม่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 ใช่เขาไปหาไอ้ฟ้าแล้วเหรอนั่นคุ
เขาชอบ โอ้
แฟนคุยกับไอ้ฟ้าไงคุยกับสายฟ้าอยู่
เขา บอกเขาเจ็บเขาเจ็บใจจากกรุงเทพลาดกระบัง
เดมี่นี่ใช่หมอบีมเปล่าวะ
ไม่รู้อะ
เขาบอกเขาชอบแบบบอสเสียไม่ได้เขาบอก
โอ้ไม่ใช่เราเขาเขานี่ของเขาคือสายฟ้าไอ้ไก่ฮิโรชิ
ใช่หรอ
ใช่
ก็บอกแล้วผมบอกว่า
ใครนามสกุลโลเปสวะ
ต๊อตติโลเปส
พี่ตอนเคยอยู่โลเปสนี่จริงไหม
อืม
เคยอยู่เป็นเด็กเดินเขาอะ
เอาดี
อะไรครับ
โอ้โห
มันก็ต้องไต่เต้าไปก่อนไหมล่ะตอนแรกๆอะ
มันก็มันก็จริงมันก็จริง
อันนี้พี่แต่ตั้งนามสกุลเขาหรือเปล่าพี่
เริ่มจากเป็นเป็นลูกน้องเขาใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วมาดูตอนนี้ดิ
เป็นเหมือนตัวตลกในแก๊งเขาเลยอะตอนนั้น
โอ้โห
โห
พี่เกือบพูดอะไรพี่
ไม่พี่ตอนแต่ผมเล่นกับพี่ตอนชุดตรุษจีนนะพี่จำไอฟงได้ไหม
อืม
ไอฟงหวินเฟยหวงอ่ะ
จริงแต่เขาบอกเขาอยากเป็นเมียพี่จริงนะแต่เขาแบบเขาแบบเขาแบบเขาเป็นห่วง
พูดไปเรื่อย
เขาบอก
พูดไปเรื่อย
ใช่เขาบอกเขาเป็นห่วงอยู่ห่างๆเพราะพี่มีเมียแล้วเขาบอกเงี้ย
ไม่มีครับ
ดูฮอดิดูฮอ
ลองได้ไหมครับ
ใช่ไหมคือเล่นเล่นแค่ในเมืองถูกไหมเอาใครขึ้นไปอ่ะ
ใช่ใช่
ขึ้นไปอ่ะ
อยากไม่
ลิลงมา
ครับ ไม่ผมอยากรู้มันใช้งานได้ไหมไงนึกว่าจะมาจอดไว้เป็นโมเดล
ใช้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
อ๋อ
ขอโทษครับขอโทษครับ
คือออตาใส่ชุดนี้ไล่นะ
มึงอย่าแหลมดิ
เอางี้ มีแคมมีมีตอสถูกไหม
เออ
มีแคมมีตอส
ฮัลโหลครับไอ้ไอ้นี้แท็กกาซีเป็ดนี่เอาไว้ทำอะไรล่ะครับเนี่ยรถ
ของแก๊งครับ อันนี้ของแก๊ง
อ๋อลองลองลองสตาร์ทได้ไหมครับ แต่ไม่ได้ขับอะครับ
ไม่พี่พี่ยาเลยพี่พี่ยาเลยพี่
นิดนึงได้ครับ
โอ้ยใช้งานได้ทุกคันด้วย
เบลเลอร์มีไฟโดนัทด้วยฮะ
ฮะ
ไอแคมไอแคมไอแคม
ไฟโดไฟโดนัทอะ
ว่า
เบลเลอร์
เบลเลอร์เหรอครับโอ้ยใครได้เบลเลอร์ไปนี่แย่เลยนะครับ เนี่ย
ปาดปาด
ว่าไงพี่
จับเอาเลิกโคตรโหด
เอาเลยใช่เหรอ
จริง เอาเลิกโหดจัดเลย
ผมอยากได้ Baller คันที่มันมีไฟวิบวับอะเหมือนไอ้เพลงอะไอ้เหมือนไอ้เนี่ย
เออใช่
ลำโพงอะลำโพงอะลำโพงอะ เนี่ย อยากอยากได้คันเนี้ยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตอนเดี๋ยวพี่คุยข้างใน คุยข้างนอกกันนึง
ลองเปิดให้ดูหน่อยดิเป็นยังไงอะ
อันนี้ใช้ใช้จับสายจับสาย
ไหน
จับสายในห้องนี้
ไม่แล้วเขาเรียกกี่โมงอะพี่
อ่าหน้าวันทุ่มทุ่มครึ่งครับ
ฮะ
ทุ่มทุ่มครึ่ง
อืม
เดี๋ยวเราจะให้แต่ละแต่ละเมืองจับฉลากเองเลย
มึงไหวไหมเนี่ยมึงพูดเนี่ยพี่ อ๋อโอเคครับ
นี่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 
นี่นี่
เกียวเขาเริ่มวันไหนนะ
ยังไม่รู้เนี่ยรอจับ
จับ
พี่อาร์ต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 
ครับ
ไอพี่เห็นลายซีแปดไหมพี่
อ่า
สีส้มอ่ะพี่ดูแบบกางเกงดิโคตรเหมือนอ่ะ
ใช่เจอกัน
เนี่ยเหรอ
ไปเจออยู่กลางสี่แยกแบบว่ารถลบอ่ะ
ขอสักล้านห้าได้ไหมครับ
พี่มีสี่ล้านเลยเหรอ
เปล่าเปล่าครับ
ขอสี่ได้ไหม
มีอยู่สัก สี่บ้านเองอ่ะ
สี่ล้านได้ไหม
เขือเขือเขือ
ขอ
ฟ้องนาเดียนะ พี่ฟ้องนาเดียนะ
นาเดียอี
เฮ้ยมึงอะไรกันเนี่ยจังไรชิบหายว่าแต่ละคน
พี่เป็นไรเนี่ย
ไม่มึงก็ต้องถามตัวเองมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
เออ ช่วยตัวเองคือการเอาตัวรอดครับเป็นไรครับ
อ๋อเออสงสัยหัวสมองกูอับประมงคลเองแหละ
ใช่ครับ
อันอันนี้
เรื่องแบบ
อันนี้อันอันนี้อันอันนี้ใครฮอกคายเหรอ
พี่ขอโทษแล้วกันน้องพี่ขอโทษแล้ว
ฮอกคายแฟนยินหยางเหรอ ใช่ปะ
ไม่น่ามีอะไรหรอก
ใช่เหรอ ขอจินที่บิดครับ เขาบอกว่าจินที่บิดมันจะหายแห้ง อร่อย อร่อยมาก ไอ้ไอ้เขือ
ครับพี่
เมื่อกี้แฟนกันเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เออเขาเป็นแฟนกัน
เขาเป็นแฟนกัน
ใช่เหรอ
สวีทวิดยูล่ะ
ข้างนอกปะถึงข้างนอกปะ
ข้างนอกด้วยข้างนอกด้วย
ใช่ครับ
ชิบหายละ
เขาบอกว่า meeting นี่เขาบอกโมซีอะพี่
ล่อกันเลยเหรอ
เขาต้องดูกันก่อนเขาบอก
แล้วพี่เป็นไร
พี่หึงเหรอ
อย่างน้อยพี่ก็มีเหมยลี่ที่จริงใจกับพี่แล้วพี่จะต้องการอะไร
ใช่ครับเหมยลี่นมผง
มึงเอาไปเถอะเขือเหมยลี่อ่ะกูรู้ว่ามึงชอบ
ไม่แต่เขาร้องเพลงจีบพี่นะพี่ไม่รู้เหรอตอนเขาโดนยิงครับ
แล้วแต่
เขาแบบร้องเพลงความในใจอ่ะ
แล้วแต่นะอันนี้ได้มึงเล่นกูนะ
อันนี้สภาหรือเปล่าครับ
แต่เขาร้องเพลงจีบพี่จริงนะพี่ตอบ
สภาหรือเปล่า
ของเมืองแฟมอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ของเมืองแฟม
โอเคครับ
<coughs>
อันนี้รันเบลเลอร์เลย
ไอ้เฮียแล้วแม่งต้องแชร์จออีกคุย
ถ้ามาถึงเอาเขามาล้อพี่ผมอยากรู้
เอาไหนใครแบบนี้
ทำไมถึงเอาเขามาล้อหลอก
ไม่ได้ล้อ
เอ้ยทำไมถึงล้อหลอก
พี่ตอชอบพี่ตอชอบ
ทำไมวะพี่
เขาเป็นเขาเคยเป็นแฟนกันด้วยนะเขาเคยจีบกันด้วยนะพี่ตอกับเหมยลี่อ่ะ
เหมยลี่พ่อมึงอะ
จริง
ไอ้เฮียกูไม่เอา
บ้านพักตาก
เฮ้ยแต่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 กูเห็นเขาเขาอันนี้มานี่เหมยลี่เขาลง story ว่าชอบมะเขือ เอส เอ็ม ดี อะ
สวัสดีครับ
เหมยลี่อะ
ไม่พี่พูดงี้แล้ว
เวลาคุยมึงต้องคุยตอนเช้านะอย่าคุยตอนกลางคืน
ทำไมพี่
ไม่รู้
พี่ตอส
ไอ้พ่อเขียนปากตอแหลไงชอบเขาแต่ไม่กล้าบอก
มีหนึ่งคนเขียนตอติเหมยลี่ตอติเหมยลี่ตอติเหมยลี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ไอ้เขือเคยแอบชอบเหมยลี่เหมยลี่แฟนไอสเน็กนี่เห็นนอนอยู่กับห้องกับไอสเน็กอุ้ย
โอ้โห
ก็ก่อนที่จะเป็นแฟนไอ้นิกกับพี่ตอเขาเคยชอบแต่ว่าไอ้ตอล่ะเขาให้ไอ้นิกเพราะว่า
พ่อ
สงสารสงสารไอ้นิกเพราะไอ้นิกก็เป็นน้องพี่ตอเขาก็เลยแบ่งไปให้นิกตอนนั้นพี่ตอเขาก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยมีคนในใจอันนี้จริงๆเขาเลยไอ้นิกโอเคถ้าเองชอบพี่ก็จะไม่ขวางเอาไปเลยพี่ให้ได้
ตอนแก้ข่าวพี่ชาย
อืม
หรือว่าข่าวนี้เป็นจริงนี่
ไอ้เขื่อมันชอบแต่มันโยนงานให้คนอื่นกูจะบอกให้
รักแรกที่บ้านตากอากาศนี่จริงไหมพี่
อะไรนะ
รักแรกที่บ้านตากอากาศนี่จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
บ้านตรงข้ามที่
ในพี่เอาตารู้ดีเอาลุงแม็กนี่ว่า
ไปซื้อเขาพังอ่ะ
เฮ้ยมึงหวัดดีลุงดิ
ลุงลุง
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
พี่เบสสวัสดีครับ
อ้าวตอสเหรอ
ใช่ครับลุงใช่ครับ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
เอ้ยตอสอยากได้ซิก้าอยากได้เนี่ยไอ้ที่มึงสูบอ่ะขอได้ป่ะ
หลานหลานหลานเขาให้ได้อยู่แล้วแหละ
ได้ได้ครับลุง
ให้ได้อยู่แล้วแหละ
ลุงอยากได้เหรอ
เออ
ได้ครับได้ครับ
พี่ทอดพี่บอกเขาผ่อนไปก่อน
พี่ตอนให้ผ่อนเขาไปก่อนก็ได้พี่ดูผ่อนให้เขาดู
ไม่ลุงกูขอไม่แพงหรอกสิบแปดเอ็มเองลุงกูขอไม่แพงหรอกสิบแปดเอ็ม
แล้วพี่มีเงินเท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ
พี่มีเงินเท่าไหร่อ่ะ
พี่ตอนพี่ให้ผ่อนเขาไปดูก่อนก็ได้
ผ่อนเขาก่อนไหม
เอาผ่อนให้เขาไปก่อนบอกว่า
ก็ลุงกูอยากได้
ให้เขาดูผ่อนแก้เครียดก่อนพี่
ให้เขาดูผ่อนก่อนไหม
ก็ลุงกูอยากได้นะไหม
ตอนนี้การเงินไม่อำนวยนะพี่ชาย
ก็ลุงกูอยากได้
เขาตา
มึงก็เอาให้ลุงมึงวะ
อยากได้ไปที่ปาก
ไม่พี่แค่บอก
อยากได้อันนี้เขาเรียกว่าตาถึง
แล้วจะมีพวก
ลุงลุงเลขอะไรครับกระเป๋าเลขอะไร
เอ่อเลขหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดมันแพงปะ
ไม่แพงครับลุงไม่แพงครับ
ไม่แพงไม่เอานะไม่แพงไม่เอา
ลุงเลขอะไรนะหนึ่งสามเจ็ดใช่ไหมครับ
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
วันนี้ดูกัน
ไม่ดูดนี้ก่อนก็ได้ดูดนี้ก็ได้
เอาไปดูแก้เครียดก่อนลุง
ใช่ครับ
อันนี้ดูดได้อันนี้ดูดได้
มันเหมือนครับเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
กูก็ดูด
มันแพงเขาลุงมีห้าอันในประเทศผมไปซื้อมาสิบแปดล้านน่ะ
ให้เจะล้มละลายครับ
ลุงลุงเลขอะไรนะ
ไม่เป็นไรเอานี้แหละ
หนึ่งหนึ่งไม่ลุงเอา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 ไว้เอาไว้ใส่เล่นตรงนี้ก่อนไงเราลุงไว้ให้ผมคืนตอนก่อนจะไป
โอเคโอเคได้โคตรเท่อะ
คือบารมีจัดจัดเลยครับ
ใช่ใช่
ราศีได้จัดเลยครับ
เป็นเท่ปะโคตรเท่อะ
หมอครับพี่หมอจัดเลยครับ
เสียงใครอ่ะเสียงให้สุภัส
ใช่ครับ
พี่ต้อยสวัสดีครับพี่
สวัสดีน้อง
ใครอะสุพัฒน์เหรอ
ใช่สวัสดีครับพี่
โอ้มาไต่เต้ามาอยู่ เจ เค เลยเว้ย ตั้งแต่อยู่ซัมเดย์เป็นเด็กเล้าไก่ไง
ไอไอเอ็กมันถามว่าซื้อร้านไหนวะอันเนี้ย
ซื้อร้านไหนต้องต้องถามนายกโดครับน่าจะร้านเดียวกันหรือเปล่าแฟชั่นมันก็ร้านเดียวกันอะ
ไม่ใช่มันมีหลายร้านพี่ต๊อด
จ๋าร้านไหนบอกลุงดิรู้ป่ะ
ผมไม่รู้ต้องถามพี่นัดพี่โด
ร้านนี้ไอ้หงหรือเปล่าครับ
เออร้านนี้หงซอยสี่
หลังเดียวสยาม
ใช่
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยสุพัฒน์มันแตะเต้าตัวเองมันเข้า เจ เค เลยเว้ย
ไอ้สุภาพมันอยู่เอแซไม่ใช่เหรอ
อยู่ เจ เค แล้ว
อู้
ผมว่าซิก้ามีนานะครับวันนี้
มึงหวัดดีพี่ต๊อดยังเนี่ยไอ้เหี้ยสุพัฒน์มารยาทเนี่ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สุภาพเสียงมึงไม่เปลี่ยนเลยเหรอตั้งแต่เล้าไก่ตอนนั้นอะ
อะไรเสียงแตกแล้วพี่
โอ้โหอันนี้แตกแล้วเหรอวะ
ใช่ อันนี้แตกแล้ว
ปล่อยมันยังไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยบอก
ใช่
เท่ว่ะอันเนี้ยเหี้ยเฟี้ยวว่ะชอบว่ะ
ลุงต้องมีที่นู่นต้องมี
เดี๋ยวหาร้านซื้อก่อนไอ้เหี้ยเอ็กมันถามอยู่เนี่ยนายกคนไหนวะ
นายกเหรอ นายกมายัง
ลองไปถาม
ไม่ยังนายนายกยังไม่มาเลยครับ พี่พี่นายกต้องถามนายกโดกับนายกหมัดครับ
ถามไอ้ไอ้คิงก็ได้
ได้ได้ได้ครับเออเอาไปก่อนเอาไปก่อน
มันมันเสียค่าเทรดครับ
ไม่ใส่
มัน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 เสียค่าเทรดลุงหมื่นหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่ลุงใส่เป็นก่อน
ไม่กูอยู่ได้ไม่นานนะดิเมียเรียกไปแดกข้าวแล้วเนี่ยกูให้เวทเป็นตัวแทนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยลุง
อ๋อมีเทรดแฟชั่นด้วยเหรอ
ใช่ครับเป็นหมื่นหนึ่งอ่า
มันเกินไหน อ๋อเจอละ
ใช่ครับไอ้สีหมื่นหนึ่งครับลุงมีไหมหมื่นหนึ่ง
มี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 เลขไหนเลขไหน
แปดแปดหนึ่งแปดครับ ลุงรีบไปไปข้างนอกเหรอ
เมียกินข้าวดิ
ไปข้างนอกหรือว่าไปกินข้าว
กินข้าว
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวอาจจะไปเล่นที่นู่นบ่อย
ได้ได้
ครับ
เฮ้ยมึงมากรุงเทพเดี๋ยวกูให้มึงลองซัดสามสี่ดู
ได้ครับลุงได้ครับ
อยากลองป่ะอยากลองป่ะ
ดาวสามล้านได้ไหมลุง
เราสามล้านที่รถกูจบมาคือรถกูอ่ะจบมาสิบสี่ล้าน
โอ้โห
แต่งไปอีกประมาณหกล้าน แต่งไปเยอะอยู่แล้วก็รถคันเนี้ยประวัติประวัติถ้ามึงเห็นประวัติแล้วมึงจะตกใจเป็นมือขวาของคนในวังอ่ะที่เขาถือมือแรกอ่ะ
ได้ครับลุงได้ครับ
ถ้ามึงอยากได้มาคุยดูว่ามาคุยกับกูได้เดี๋ยวว่ากัน
โอ้โหเท่าไหร่นะลุงลุงขายเท่าไหร่นะสิบสี่ใช่ไหม
กูขายประมาณถ้ามึงเอาอ่ะกูขายสิบสองคนอื่นอ่ะกูขายประมาณสักสิบห้า
โอ้โหขอเวลาหนึ่งไปยืนเลยอันนั้นอะ
รถลงนี่ไต่ขอบได้ไหม
รวมทุกด้านอะตายพ่อมึงอะ
พี่ตอนสวัสดีครับ
เวียนจะไปทูนะของกูอะ
เฮ้ยสวัสดีลุงสวัสดีลุงยัง
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีไปแล้วครับ
พี่ตอนฟังเพลงบำบัดบำบัดยังพี่
เออฟังแล้วเดี๋ยวไอ้เขือมันเดี๋ยวไอ้เขือมันโกรธ
อะไรพี่ตอเป็นอะไรเนี่ย
ฟังเพลงบำบัดจิตใจจะได้หายป่วยพี่ตอด
พี่ตอก็ชอบมันนะกูบอกเลยเขาทำเป็นเขินนี่จริงเขาชอบ
เอ้า
พี่ตอน
นึกว่าจะรีซอร์สวัสดีพี่เกศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นึกว่าแต่รีซอร์
รีซอร์
เอาเหมือนเหมือนนะไอรีซอร์มันก็ใส่หมวกอันนี้ไงนี่ไงฮัลโหลครับรีรีซอร์อยู่ไหม
ยังไม่มา
น่าจะยังไม่มายังไม่มา
เว้นมึงก็พูดเลย
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวทน้องชายเวทน้องชาย
สองร้อยใบเถอะวะ
เหมือนมึงก็โดนกูตีไดบอนเฮดไม่ต้องถ่าย